Hello สวัสดีวัยรุ่นชาวฟีฟ่าเลยสีทุกคนอยู่ผมจอนวันนี้กลับมารีวิวนักเตะกันเลยแล้วครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของโรนัลโดลุยนาซาริโอเดลิมาหรือว่าโรนัลโด R9 นี่ก็เป็นร่างเดียวเลยนะที่เป็นร่างหัวโล้นแบบว่าไม่มีไดโกโรนะครับผมก็เป็นเจ้าของหมายเลข 9 ในตำนานนะแต่ว่าในเกมที่ผมใส่ 99 นะเพราะว่าเบอร์ 9 ที่ใส่เลวานอยู่นะครับจริงๆก็ออกมาสักพักแล้วนะสำหรับคลาส Legendary Number แต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ลองเล่นนะครับและตัวนี้ผมเอามารีวิวแบบบวก 5 เลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าตีโคตรยากเลยครับซึ่งอะไหล่ที่ผมเอาไปซัด R9 ร่างนี้นั่นก็ <laughs> หนีไม่พ้นนะโอเล่กูน่าโซชาที่ผมเปิดได้ในกิจกรรมนั่นเองครับรวมถึงไซจี้โรเบโตนะครับก็หมดไปแสนเกือบ 200,000 นะอันนี้รวมกับราคาของโอเลกูน่าโซชาด้วยนะครับที่ผมเอามาตีนะเพราะว่าไม่มีตังค์จะซื้ออะไรแล้วนะก็ต้องใช้เขาถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ดูจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าลงทุนไปเยอะเหลือเกินแล้วก็ติดโคตรจะยากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันหน่อยแล้วกันนะอันนี้รวมในฟูลบาซ่าเวลเต็มแล้วนะครับก็มาด้วยส่วนสูง 183 น้ำหนัก 78 รูปร่างปกติแบบพิเศษนะครับถนัด 2 เท้า skill move 6 ดาวครับสำหรับบวก 5 แล้วก็ค่า Fantasy Point หรือว่า FP นี่สูงถึง 27 เลยนะเท่ากับร่างไอคอนเป๊ะนะครับมาด้วย skill move 6 ดาวนะครับอันนี้บวก 5 เนาะส่วนนิสัยก็ยิงปั่นโค้งได้ดีครับเล่นลูกพลิกแพลงแล้วก็เป็นเรื่องของ skill ในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับทั้งเลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงบอลหลบนะมาครบเลยนะครับผมแล้วก็นิสัยที่ได้รับจากโค้ชหรือว่าสตาฟโค้ชที่ผมเสริมเข้าไปก็จะเป็นเรื่องของการแทรกซึมพื้นที่วิ่งทะลุช่องแล้วก็ปั่นโค้งหรือว่าเสริมการยิงนั่นเองนะครับอ่ะมาดูค่าพลังเทียบกับโดไอคอนนะครับอันนี้เป็น stat บวก5 full team นะครับผมก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับโดไอคอนยังดูเร็วกว่านะยิงแรงกว่ายิงไกลคมกว่าอยู่นะครับผมส่วนนอกนั้นก็คลับคล้ายคลับคลาจะคล้ายๆกันอยู่นิดหน่อยนะไม่ต่างกันมากนะครับพวกเลี้ยงบอลเลี้ยงอะไรนะ ยิงโค้งนี่โอ้โหชัดเจนนะโค้งกว่านะครับ ก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่าไอคอนมากครับแต่ว่า FP นี่เท่ากันเลยนะครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของโรนัลโด R9 หรือนาซาเรียเดลิมาหรือว่า The Phenomenal นะปรากฏการณ์แห่งโลกฟุตบอลนั่นเองนะครับเปิดฉากมาก็ยิงโคตรโค้งโชว์เด็กไปทีนะฮะแม่งโค้งชิบหายนะฮะพอเล่นมุมนี้แล้ว มันดูดีเหลือเกินนะครับผมอ่ะมีฟรีคิกให้ดูด้วยนะฮะจังหวะนี้ก็ซัด3หลอดครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงโคตรฮุกนะฮะใครยังไม่เคยเห็นฟรีคิกโรนัลโดนะครับก็มาหาดูได้ช่องนี้เลยฮะ เอาละครับมาพูดถึงความรู้สึกการเล่น R9 ร่าง Legendary Number กันสักหน่อยดีกว่านะก็ถือว่าเป็นร่างที่มีโมเดลใหม่นะครับเป็นแบบว่าหัวโล้นๆไม่มีไดโกโรไม่มีสาหร่ายแปะหัวแล้วนะครับผมก็อาจจะดูแปลกตานิดนึงแต่ก็สมฉายาโล้นทองคำนะครับคือมันเกลี้ยงๆกลมๆ <laughs> หน้าตบเอ้ยไม่ใช่นะครับล้อเล่นนะฮะก็คือ โมเดลใหม่นะครับแต่ความเก่งความอะไรเนี่ยยังมีเหมือนเดิมนะครับยังพริ้วยังเร็วยังแข็งยังคมจบสกอร์ได้แทบจะทุกรูปแบบเหมือนเดิมนะครับผมแถมผมยังรู้สึกว่ามันยังเล่นลูกโหม่งได้ดีกว่าตัวเดิมอีกนะอาจจะเพราะว่าหัวมันเกลี้ยงๆแล้วนะครับผมไม่ใช่นะฮะผมไม่เกี่ยวนะคงจะคิดไปเองนะครับผมและในไฮไลท์นี้ก็หลากหลายจังหวะนะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่บางเกมก็เล่นเป็น CF นะครับผมโอ้โหอย่างจังหวะนี้จับบอลไม่ค่อยนิ่งนะแต่ว่าจบได้แบบง่ายๆเลยนะครับคือมันคมธรรมชาติอะตัวนี้นะได้ดู speed ครับจังหวะนี้โอ้โหแทงสวยวิ่งดีครับจังหวะนี้ดีมากแต่จบ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่โอ้ยจะบ้าเลยครับผมโอ้โหแล้วจังหวะนี้เนย์มาร์โดนซัดล่วงไปหนึ่งทีครับก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะสำนึกผิดครับส่งมาให้โรนัลโดแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้ประมาทไปหรือเปล่าโยม มาครับจังหวะนี้ครับเล่นริมเส้นบ้างครับสำหรับหลุยส์ฟิโก้ครับก่อนที่จะเปิดไปให้เพื่อนของเขาครับแล้วเข้าหัวเลยฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่ผมรู้สึกไปเองนะต้องคิดว่ารู้สึกไปเองนะว่าโหม่งดีเหลือเกินนะครับตอนเล่นไอคอนเนี่ยผมมองว่าลูกโหม่งนี้แบบไม่ค่อยมีเลยนะไฮไลท์น้อยมากนะครับแต่ว่าพอมาเล่นตัวนี้นี่โหม่งรัวๆนะครับอันนี้ยังไม่หมดนะเดี๋ยวมีอีกนะครับผมแต่ว่าโชว์ลูกนี้ก่อนครับเนี่ยปั่นโค้งๆนี่ครับผมแบบหน้าหางเลยครับ คือปั่นดีสัสๆเลยนะครับผมอันนี้ลูกโหม่งอีกแล้ว <laughs> สลับกันไปนะครับคือตัวนี้เต็มข้อเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนนะเต็มข้อนี่ไม่เก่งแต่ว่าปั่นโค้งๆเนี่ยโอ้โห เมื่อได้รับพลังจากสตาฟโค้ชนะเสริมการยิงแล้วเนี่ยแม่งยิ่งคมเข้าไปอีกนะครับผมและนี่ครับผมลูกโหม่งอย่างที่บอกครับแม่งโหม่งดีชิบหาย นะครับผมแต่คือมันอาจจะเป็นจังหวะเกมนะฮะและจังหวะนี้ครับโรนัลโดพลิกสวยเลยครับจังหวะนี้กะจะลองส่องไกลครับแต่ก็ทำได้แค่ใกล้เคียง ยังไม่เข้าครับ แฟรงกี้เดยองครับจ่ายจังหวะนี้สวยครับโรนัลโดมาโอ้โหแต่มุมนี้เขาเอาโกมากดดันด้วยครับแต่ยิงเสาแรกนี่ก็ถือว่าตัดสินใจพลาดไปนิดหนึ่งนะครับผมแล้วโหแล้วจังหวะนี้จ่ายสวยแล้วหลุดตัวประกบคูลิบารี่มายิงซ้ายเสียบเสาเลยครับโอ้ลูกนี้คูลิบารี่ก็ยังเอาไม่อยู่เลยครับโรนัลโด R9 แล้วลากมาครึ่งสนามครับ ยังไม่หยุดกูอีกยังไม่หยุดแล้วพลิกหลบมาตามด้วยปั่นโค้งๆตามสไตล์เขาเลยครับ นี่ฮะนอกกรอบโค้งๆก็ถือว่ายังไหวอยู่ครับ และได้ปลายโยนมาลูกนี้ก็ยังได้ครับลูกโหม่งไงดูฮะ ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเอ๊ะมันโหม่งดีจริงว่ะ <laughs> จริงๆมันก็ต้องอยู่ที่คนจ่ายด้วยนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนแย่งครับก่อนที่จะไปไล่บี้กลับมาให้กับบูสเกตแล้วก็ปั่นขวาครับเรียบร้อยถือว่าแก้ตัวได้ดีครับ แล้วมาดูจังหวะ counter attack กันบ้างครับขว้างมาให้เดปายครับแล้วแทรกซึมไปครับโรนัลโด R9 ก่อนที่จะแทงสวยๆมาเหมือนจะหลุดหรือเปล่าจังหวะนี้ speed ดีและยังติดขาโกยแกน่าจะเป็นเบนดี้นั่นน่ะ และจังหวะนี้ฮะโอ้โหเนย์มาเหมือนจะหมดแรงเอ้าแต่ยังดวงดีครับ กองหลังฝั่งเขาผิดพลาดอีกแล้วครับและโยนมาเสาสองให้ R9 ยิงแบบไม่จับเลยครับลูกนี้โคตรสวยครับดูภาพช้า โอ้โหสลับขาวอลเล่เลยดูดิคือกองหน้าเก่งๆมันต้องได้แบบได้ทุกรูปแบบอะเนาะ และดูจังหวะนี้ R9 ตอกส้นมาโอ้โหมีการโดนเบียดนิดนึงครับแล้วพลิกหลบมาก่อนนี้ให้กิสปันครับโอ้โห ยิงไม่ได้ก็จ่ายให้เพื่อนนะฮะ ดูความพริ้วของเขาครับ โรนโดโอ้โหโดนชนครับน่าจะเป็นกุลลิตครับแต่ว่ายังไม่หวั่นครับนี่ฮะโอ้โห กุลลิตยังเอาไม่อยู่อ่ะ R9 อ่ะช็อตนี้ก็ทำให้เห็นว่า balance ดีนะสมดุลนี่แบบเยอะมากนะครับ R9 แล้วมาแล้วบุสเกตครับแทงสวยฮะโอ้ช่องนี้วิ่งปลอเลยครับและจบด้วยความชิปหายครับจังหวะนี้โอ้โห หน้าชิปยังสวยอ่ะ R9 อ่ะไม่ได้อวยเลยนะฮะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้นะครับผมแล้วดูจังหวะนี้นิดนึงครับเดปายครับยิงแต่ว่าคนดีใจไม่ใช่เดปายครับเพราะอะไรครับดูภาพช้าครับ นี่ครับ เขาคือกองหน้าที่มีสัญชาตญาณเนี่ยไม่ว่าลูกจะมายังไงนะครับเขาก็เปลี่ยนให้เป็นประตูได้เสมอนะแต่จริงๆถ้ามึงไม่อยู่ก็น่าจะเข้าอยู่ดีนะ และจังหวะนี้ครับโรนัลโด R9 ครับนี่ฮะงัดขึ้นมา skill 6 ดาวไปทีนะฮะทำตั้งแต่เซิร์ฟเปิดจนถึงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเท่นะท่านี้นะถ้ามันใช้จริงก็ใช้ได้นะแต่ว่า ไม่ใช้จะดีกว่านะครับ เอาละครับจังหวะนี้บูสเกตครับคืนบอลให้กับโรนัลโด R9 ครับแล้วก็ดูฮะตอกส้นมาครับยังไงครับ turn กลับมาให้กับเดมเบเล่พลิกยิงซ้ายครับนี่โอ้โหเดมเบเล่ช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับล่าสุดนี้ก็ โดนยำใหญ่นะครับในเอลกลาซิโก้นะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเดมเบเล่นะครับ พูดแล้วก็เศร้านะ เปลี่ยนเรื่องเล่าดีกว่านะครับผมและจังหวะนี้ก็ อย่างสวยถ้าคุณจ่ายคุณยิงเลยนะครับยิงแบบไม่จับอีกแล้วมาดูดิ คือแบบแม่งยิงได้ทุกรูปแบบอีกแล้วอะโรนัลโด R9 อะจริงๆควรจบคลิปได้เลยนะเพราะว่า <laughs> บทสรุปมันคือเก่งนะครับเก่งเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับโอ้โหดูดิพี่ดึงจังหวะมีอะไรด้วยนะ แล้วมาดูจังหวะนี้นิดนึงครับน่าจะเป็นจังหวะ counter attack หรือเปล่านะนี่ครับโอ้โหจังหวะดวงดีอันนี้จังหวะดวงดีเลยจำได้เลยครับผมนี่ฮะไปแล้วครับ R9 แล้วเดปายยกโยนแต่ ยากนิดนึงครับ แต่แกก็ไปได้ต่อนะฮะ R9 แล้วก็เรียบร้อยครับก็ตาม step ครับแต่ว่าข้อเสียของแกที่ผมเห็นนะก็คือการดูดบอลลงพื้นแบบเนียนตานะจากลูกยากๆอะไรเงี้ยยังดูทำไม่ได้เท่าเลวานนะที่ผมใช้อยู่นะครับผมแต่ก็ยังมีความเร็วที่มาช่วยครับอย่างจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าแทงลูกง่ายๆแบบนี้ก็ first touch ดีอยู่นะจังหวะแตะไปข้างหน้าได้เปรียบอยู่นะครับแล้วก็เร็วมากด้วยอันนี้คือข้อดีที่มันดีกว่าเลวานที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะครับไอเลวาน 21U +8 นะตัวนั้นจะช้านิดหนึ่งนะก็ตามสไตล์เขาแหละนะครับมันคนละสไตล์กันนะตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งช้านะครับผมถามว่าชอบใครมากกว่ากันใครเล่นง่ายกว่ากันผมพูดได้ง่ายๆเลยว่าโรนัลโด R9 เล่นง่ายกว่านะครับ มันเร็วนะมันเร็วเกมนี้คือเกมแห่งการวิ่งแข่งกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังแบบว่าเผื่อจะเห็นภาพอะไรนะ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับมีน้ำใจจ่ายให้เนย์มาร์ด้วยนะครับผมโอ้น้ำใจงามเหลือเกิน ก็มาสรุปเลยด้วยกันนะฮะสำหรับหลุยส์นาซาริโอเดลิมาหรือว่าโรนัลโด R9 โรนัลโดบราซิลนั่นเองนะครับปีนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับครบเครื่องแทบจะทุกอย่างนะมีความใกล้เคียงไอคอนมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ดูเร็วดูพริ้วด้วยเป็นโมเดลใหม่ด้วยนะครับก็ให้คะแนนที่9เต็ม10แล้วกันให้เท่ากับไอคอนเลยนะความชอบนะฮะก็ความสามารถอาจจะไม่ได้เท่าไอคอนนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นโมเดลใหม่นะมันทำให้รู้สึกว่ารู้สึกดีนะครับรู้สึกเป็นโรนัลโดร่างหนุ่มอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับความชอบนะไม่ใช่ความเก่งนะความชอบนะครับผมโอเคเข้าไม้เข้ามือดีปีนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ อยากจะบอกคุณผู้ชมนะว่าถ้าอยากจะลองจริงๆเนี่ยเอาแค่บวก1พอนะ <laughs> ตอนนี้ราคาแพงอยู่นะครับบวก1ก็เก่งแล้วนะครับไม่ต้องบวก5ก็ได้ไม่โคตรเปลืองทุนเลยนะครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนกันก็สมัคร Membership ได้ด้านล่างนะครับผม50 บาทขั้นต่ำเนาะก็ประมาณนี้ครับมีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีบาย